สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวของวง Ghost กันนะคะ วงร็อกสัญชาติ SWEDEN ที่แบบว่า เฮ้ย ทั้งเพลงทั้งภาพลักษณ์นี่มันไม่ธรรมดาเลย
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ เป็นวงที่เอ่อน่าสนใจมากๆ คือไม่ใช่แค่วงดนตรีธรรมดา
ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่มาจากบทความ Ghost ซาตานแห่งร็อกกับภาพลักษณ์เหนือจินตนาการค่ะ เราอยากจะมาดูกันว่าอะไรทำให้ Ghost มันแตกต่าง แล้วก็กลายเป็นที่พูดถึงมาก ๆ ทั่วโลกเลยรวมถึงในไทยด้วยนะคะ
ครับผม คือ Ghost เนี่ย จุดเด่นเขาเยอะมาก แต่ถ้าให้เริ่มก็คงต้องเป็นเรื่องเอ่อดนตรีเขาก่อนเลย
ใช่ค่ะ เห็นด้วยเลย คือมันไม่ใช่แค่ Heavy Metal หรือ Hard Rock แบบที่เราคุ้นเคยกันเนอะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันมีส่วนผสมของเอ่อ arena rock ที่แบบสเกลใหญ่ ๆ เล่นในสนามกีฬาได้เลย มีความ doom metal ลึกลับๆหน่อย แล้วก็มีกลิ่นแบบ psychedelic rock ด้วยซ้ำ
โห หลายแนวมาก
แต่ที่พีคสุด ๆ เลยนะ คือเมโลดี้เขาเพราะมาก ติดหูง่ายมาก เกือบๆจะเป็นป๊อปเลยด้วยซ้ำ
จริงเหรอคะ ป๊อปเลยเหรอ
ครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าได้รับอิทธิพลมาหลากหลายมาก ตั้งแต่ Black Sabbath Alice Cooper เรื่องการแสดง หรือ Kiss เรื่องภาพลักษณ์ ก็มี Iron Maiden Metallica ก็ใช่
ค่ะ
แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆ คือเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจเรื่องเมโลดี้มาจากอาบ้า
อาบ้าเนี่ยนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยมันไปกันได้ยังไงคะเนี่ย ดนตรีหนักๆ ภาพแรงๆ กับเมโลดี้แบบอาบ้า
นั่นสิครับ แต่มัน work มาก ๆ เลยนะ คือการเอาเมโลดี้ที่มันเอ่อคุ้นหูฟังง่ายแบบอาบ้า มาใส่ในเพลงที่มันมีธีม มีความหนักแบบ Ghost เนี่ย มันอาจจะทำให้คนทั่วไปเข้าถึงง่ายขึ้นมั้งครับ แต่ยังคงความเท่ความลึกลับไว้อยู่
อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วพอพูดถึงความลึกลับ อีกเรื่องที่แบบว่าโดดเด่นไม่แพ้ดนตรีเลยก็คือภาพลักษณ์นี่แหละค่ะ ที่เขาว่ากันว่าเป็นจุดแข็งที่สุดเลย
ใช่ครับ คอนเซปต์หลักของเขาเลยคือ เป็นความเป็นละครเวที การแสดงที่มันเสียดสีศาสนา ล้อเลียนเรื่องซาตานอะไรแบบนี้ แต่ก็มีอารมณ์ขันแทรกอยู่ตลอดนะ ไม่ได้ซีเรียสตลอดเวลา
ละครหลักอย่างนักร้องนำที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ Papa Emeritus หรือ Cardinal Copia
ครับผม จริง ๆ แล้วคือคนคนเดียวกันเล่นนะ คือ Tobias Forge แต่เขาจะเปลี่ยนบทบาท เปลี่ยนลุคไปตามคอนเซปต์อัลบั้ม เหมือนเป็นเอ่อโป๊ปซาตานที่มีหลายเวอร์ชั่น จนหลัง ๆ ก็ดูภูมิฐานขึ้น
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะเนี่ย ดูหลุดโลกมาก
ก็มาจากหลายอย่างครับ ทั้งชุดผู้นำศาสนาจริง ๆ หนังสยองขวัญ หรือแม้แต่เทศกาล Day of the Dead ของเม็กซิโก เขาก็เอามาผสมผสมกัน
ส่วนสมาชิกคนอื่น ๆ ที่เป็นนักดนตรีก็คือ Nameless Ghouls ใส่หน้ากากปิดหน้าปิดตาหมดเลย
ใช่ครับ คือเขาต้องการเน้นว่าดนตรีกับคอนเซปต์เนี่ยสำคัญกว่าตัวบุคคล ไม่ต้องรู้หรอกว่าใครเป็นใคร
แต่การปิดบังตัวตนขนาดนี้มันไม่เสี่ยงเหรอคะ ในยุคนี้ที่แบบแฟน ๆ ก็อยากจะรู้จักศิลปิน อยากใกล้ชิด
แต่เป็นว่าสำหรับ Ghost เนี่ย การปกปิดตัวตนมันยิ่งเสริมความลึกลับน่าค้นหาเข้าไปอีก ทำให้คนโฟกัสที่ผลงานที่โชว์ที่คอนเซปต์มากกว่า ซึ่งมันก็ได้ผลดีกับเขามาตลอดนะครับ
แล้วก็พิสูจน์ด้วยความสำเร็จจริง ๆ นะคะ อย่างอัลบั้ม Meliora นี่ได้แกรมมี่เลย
ใช่ครับ เพลง Series ชนะ Best Metal Performance ปี สองพันสิบหก แล้วอัลบั้มล่าสุด Impera ก็เพิ่งได้รางวัล เอ เอ็ม เอ ไปหมาด
โห ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพลงอื่นๆ ก็ดังเยอะมาก อย่าง Square Hammer หรือ Mary on a Cross ที่กลับมาฮิตใน TikTok เฉยเลย
ๆ ครับครับ แล้วก็มี Rats Dance Macabre อีกหลายเพลงเลย แล้วเรื่องการแสดงสดนี่คือเอ่อได้รับคำชมเยอะมากว่ามันอลังการเหมือนไปดูพิธีกรรมอะไรสักอย่างเลย ทั้งฉากแสงสีชุดจัดเต็มสุด
ฟังดูเหมือนเป็นร็อกโอเปร่ามากกว่าคอนเสิร์ตธรรมดาเลยนะคะเนี่ย แต่ก็เหมือนจะเคยมีประเด็นดราม่าเหมือนกันใช่ไหมคะ ตอนปี สองพันสิบเจ็ด ที่มีการฟ้องร้องกัน
อ๋อครับ มีคดีความระหว่างโทเบียส ฟอร์จกับอดีตสมาชิก Nameless Ghouls เรื่องผลประโยชน์นี่แหละฮะ ตอนนั้นตัวตนจริง ๆ ของ Forge ก็เลยถูกเปิดเผยออกมา
แล้วมีผลกระทบกับวงไหมคะ
ตอนแรกคนก็ลุ้นๆกันนะ แต่สุดท้ายเอ่อความนิยมก็ไม่ได้ลดลงเลยครับ มันเหมือนยิ่งตอกย้ำว่าแฟนๆ เขาผูกพันกับตัวคอนเซปต์ ดนตรี ประสบการณ์โดยรวมมากกว่า ว่าใครเป็นคนเล่นอยู่ข้างหลังหน้ากาก
อืม แฟน ๆ ส่วนใหญ่ก็ยังชื่นชมในความแตกต่าง ความกล้าของเขาอยู่ดี
ใช่ครับ ชื่นชมที่กล้าผสมแนวเพลง กล้าทำคอนเซปต์แบบนี้ออกมา ขนาดคนดังๆ อย่าง Dave Grohl วง Foo Fighters ยังเคยมาแจมเป็น Nameless Ghoul รับเชิญเลยนะ แล้วก็เคย produce อี พี ให้ด้วย
โห จริงเหรอคะ
ครับ หรืออย่าง James Hetfield กับ Kirk Hammett จาก Metallica หรือ Slash เองก็บอกว่าเป็นแฟนเพลงวงนี้ สรุปแล้ว Ghost เนี่ยก็คือส่วนผสมที่แบบลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ระหว่างดนตรีร็อกเมทัลที่หนักแน่น แต่ก็ฟังง่ายติดหู กับภาพลักษณ์คอนเซปต์สุดขั้ว แล้วก็การแสดงสดที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับผม ลงตัวมาก ๆ ทีนี้มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้คิดต่อนะคะ คือในยุคที่ศิลปินส่วนใหญ่พยายามเปิดเผยตัวตน สร้างความใกล้ชิดกับแฟนคลับ แต่ Ghost เลือกทำตรงกันข้ามเลย คือปกปิดตัวตนแบบสุดๆ
ๆ ค่ะ
การทำแบบนี้เนี่ยมันส่งผลยังไงกับความรู้สึกผูกพันของแฟนเพลง หรือการตีความผลงานของพวกเขาบ้าง มันยิ่งทำให้ดูน่าค้นหา น่าหลงใหลมากขึ้น หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นการสร้างกำแพงบางอย่างขึ้นมา ระหว่างวงกับแฟนเพลงกันแน่ อันนี้น่าคิดนะคะ